วันนี้จะมารีวิวงานติดตั้งยางรีดน้ำขอบกระจกนะครับในรถ Honda Civic FD นะครับHonda Civic FD เนี่ยปัญหาที่เจอกันบ่อยๆนะครับผมตอนช่วงนี้นะครับก็คือว่ายางรีดน้ำนะครับมันจะขาดอย่างนี้นะครับผมเนื่องจากรถเนี่ยมันอายุหลายปีนะครับมันอายุรถรุ่นนี้ก็ประมาณสักเกือบ10 กว่าปีนะครับผมยางรีดน้ำมันก็จะเสื่อมสภาพหมดสภาพไปตามกาลเวลานะครับ มันจะชอบขาดออกมาอย่างนี้นะครับยางรีดน้ำของรถรุ่นนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมมันจะขาดมันมี2ชั้นนะครับชั้นบนเนี่ยมันจะชอบขาดออกไป นะครับผมใครใช้ Civic FD ลองไปสังเกตดูนะครับเผื่อว่ายางรีดน้ำมันขาดอย่างนี้ นะครับผมเผื่อว่ารถของท่านเนี่ยมันจะขาดอย่างนี้นะครับยางรีดน้ำ Civic FD นะครับจริงๆแล้วมันมี2ชั้นนะครับไอ้ยางสักหลาดตรงนี้นะครับเนี่ยมันมีข้างบนกับข้างล่างส่วนใหญ่ข้างบนเนี่ยมันจะชอบขาดออกแบบนี้นะครับพอมันขาดออกเนี่ยปัญหาก็คือมันจะกันน้ำไม่อยู่แล้วนะครับผมน้ำลงมาเนี่ยมันก็จะไหลเข้าไปในนี้นะครับผมเนี่ยไหลเข้าไปในนี้ทำให้มันมีปัญหาพวกมอเตอร์พังนะครับผม แล้วของใหม่นะครับเป็นยังไง ของใหม่เป็นแบบนี้นะครับ นี่คือของใหม่ที่เราติดตั้งเข้าไปนะครับ เนี่ยสังเกตดูนะครับมันจะมีสักหลาดด้านบนนี้ตัวหนึ่งนะครับแบบเนี่ยที่แนบกับกระจกอยู่เนี่ย ถ้าใครไม่มีตัวนี้แสดงว่ามันหมดสภาพแล้วนะครับผมแสดงว่ามันขาดหายไปแล้วนะครับผมอันนี้แนะนำให้เปลี่ยนใหม่นะครับผมเพราะว่าช่วงหน้าฝนน่ะถ้าน้ำเข้าไปเยอะๆนะครับ มันจะทำให้มอเตอร์ยกกระจกขึ้นลงของเราเนี่ยมันพังนะครับผมเราก็ต้องไปเสียเงินซ่อมพวกมอเตอร์อีกเนาะ ไปถึงเรื่องซ่อมมอเตอร์มันก็จะหลายบาทนะครับผมเราเปลี่ยนยางรีดน้ำกันไว้ก่อนดีกว่า นะครับ โอเคครับผมประมาณนี้นะครับ ใครใช้ Civic FD นะครับอยากได้ยางขอบประตูยางกระดูกงูคิ้วหลังคานะครับยางแผ่นจิ้งหรีดยางรีดน้ำยางฝาท้ายนะครับมาได้เลยนะครับมีของสต็อกพร้อมติดตั้งนะครับผมไม่ต้องรอของไม่ต้องรอคิว นะครับมาได้เลยก็ฝากด้วยครับผมสำหรับงานลงมีเสียงเข้ารถหรือน้ำเข้ารถนะครับผมมีปัญหาเหล่านี้นะครับร้านคีรียางขอบประตูรถยนต์เราแก้ปัญหาให้คุณได้ฝากด้วยครับผมสวัสดีครับ